การเรียนได้เอไม่ใช่เก่ง หลายคนอาจจะแย้งว่าได้เอเก่งไม่ใช่ครับคนได้เอคืออ่านข้อสอบตรงที่อาจารย์บอก และก็ตอบถูกนั่นคือตรงนั้นครับแต่คนติดไอ้นี่เก่งนะครับเพราะปล้ำเวียนมันก็เวียนต้นไม้เวียนจนพลัด อ่านจนหน่วยเนี่ยแม่เลยรู้มาว่าคนได้เอแล้วครับแต่มันพลาดนิดเดียวตรงอาจารย์บอกเราลืมอ่าน ตรงนี้ครับเพราะนั้นอาจารย์ท่านแท่งทุกนะครับ อ่า เขียนสิ่งที่คุณอยากจะเขียนและแกเขียนโดยล็อกๆทีนี้ผม เรียนคนแก่ๆอยากเรียนหนังสือ พวกตังทับชายก็ไม่ใช่เมียชายก็ไม่ใช่ นะครับและทำไมต้องมาเคยเรียนแล้วได้เลยเคยใช้มาแล้วทำไมต้องเรียน บุกกับเมียวุ่นกันนะพวกเรียน นั่นเป็นคนเดียวนะครับที่อาจารย์บอกอาจารย์ว่า เรวัตท่านกันแล้วผมเป็นแค่คน ทีนี้ไล่คนเรียนไปแล้วผมว่าอาจารย์ครับผมไม่ใจต้องจบก็ได้นี่ เอ้าแล้วเธอมาทำไมมาได้ไม่จบ ผมบอกว่าผมมาเผื่อรู้ ถ้าผมจบแล้วผมเอาวุฒิบัตรไปที่คว้าลุงแค่นี้อาจารย์ไม่ลงไม่ไม่ข้าวหวานเลยไม่ไปไหน เรียนเผื่อผมบอกชีวิตคนเนี่ยเหมือนแก้วน้ำครับ อย่าทำตัวเหมือนแก้วน้ำที่เต็มที่มีน้ำเต็มนะครับต้องทำตัวเหมือนแก้วน้ำที่มันขึงตลอดเวลา และในโลกก็ไม่ไม่มันมีอะไรมากมายที่มาเติมเต็มให้เรา เราต้องเปิดเดียวผมต้นหลายอย่างเช่นไหนตังเลยไอ้นี่ต้องตัดตีดอกต้องท่องขึ้นเครื่องบินต้องจ่ายคนงานเขาบอกไม่จ่ายเขาเขาค่ายหมด แล้วความนกยูงนะครับเหลือมลอยรอบพวกเอานกยูงมาไว้ตรงนี้ดอกหน้าวัวพุ่มลูกกระหลังเป็นไล่ไล่ลอยต้น เออดอกดาร่า ทีนี้ถ้ามาเราไม่ได้กินตีจริงเราเที่ยแต่ตังกินได้นะครับเจียวว่าเที่ยแต่ตังถูกเหลืองร้อยหมดเจอแต่ว่าพันนี้ว่า ตื่นเฮ็ดตื่นไปอยู่กับเฮ็ดเนาะ ไปจัดการของตนเลยมีกี่คนจะทำเรื่องตนดอกยูงจะไปอยู่ของตนอ่าความพึ่งจะไปเลี้ยงเองแต่ผมนี่ทำการตลาดให้ เอาวันนี้เราพาชุมชนข้าวไปความเฮ็ดข้าวเบียร์ก้อนบรรยายเอาพันหนึ่งห้าร้อยเอาไปเลย อ่าตึงสื่อเฮ็ดตึงค่ายเฮ็ด อ่าตึงค่ายดอกเฮ็ดตึงค่ายตุ้งเฮ็ดค่ายเลย อ่าไปความน้ำพึ่งน้ำพึ่งเฮ็ดเอาฮัดไอ้ทักทักเป็นปอ พอทักเป็นปอเสร็จเรียบร้อยใช้ขวดใช้เอา นมปังเนี่ยเดี๋ยวกินแล้วตากับเยี่ยวน้ำพึ่งท่าแล้วไป นมปังร่องแพทย์น้ำพึ่งนั่นชุดละห้าสิบบาทไปเรื่อยๆถ้าวันนึงลูกของเราเราอาจจะคว้างลูกลงไปไว้กับอาจารย์อีกทีนึง แล้วทวดมาการหมอบตัวนะครับตอนนิดเดียวนะครับพี่จ๊อบการหมอบตัว เราหมอบตัวลูกเหมือนกับพานักโทษเหมือนพาแมวปล่อยวัด หมอปันนั้นอะไรก็ไม่เล่เลยว่าแมวขี้หลักขี้แล้ว ถูกลูกไปโรงเรียนไปเทมาเทหลายองค์เลยแต่รำรถทาง ช่วยที่ช่วยเพื่อไม่เคยท่ามเลยว่าลูกไปโรงเรียนไม่ลูกอยู่ตรงไหนเพราะว่านักโทษกันนี่ฆ่าปล้นเขายังไปเยี่ยมทุกวันอัดแล้วอยู่คนก็กังโกนกันเรียกอย่างไปเยี่ยมอย่างยิ้วข้องเลยนะนี่ลูกเราเป็นคนดีเลยเราไม่เยี่ยม นี่นะครับคือข้อคิดอีกอย่างวันนี้เหมือนกันเราเหมือนกันเราอย่าทิ้งสถาบันเตือนทุนสถาบันดูแลได้ให้ได้อย่างน้อยนี่เกียรติประวัติของเราถ้าว่าจบจากไหนจบจากมาพุทธวิทยาลัย ทำงานได้ตรงนี้ผมผมบอกวันนี้กาแฟถ้าวันนึงผมพลิกกาแฟออกมาผมอยากเอาแบรนด์คอฟฟี่โกเบน ก็ดีใจที่สุดแต่ถ้าทั้งวันนึงฐานอาจจะขึ้นบนเวทีเปิดตัวกิจที่ใหญ่โตมีธุรกิจประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแลกกับคำว่า อยากไปเที่ยวก็ไม่หนุนเห็นแรงล็อกๆได้มามุมและมุมนั้นมาพาตรงนี้ขึ้นมาได้ก็ดีใจ นะครับดีใจนะครับคอยผ่อนประทานไทยปกป้องคุ้มครองคอยผ่อนประทานดูแลฐานตัวเบ้นตัวลานทั้งที่ให้ฐานประสบความสำเร็จและคงจะเป็นมหาบัณฑิตสมความปรารถนาและคงเป็นทุกคนครับก็จะฟังอาจารย์ฟังสถาบันไว้
I saw you find me in The room. And I wait and stare, act like I don't care as I watch you move. Then I watched you make your way to me, and it felt so good to let myself fall for you. I fall so easily, yeah. I'm gonna let you hold my heart again, again, yeah. Leave all my pride and the rest behind and just head back, head back to where it all began, yeah, yeah. And I notice when we touch and then you pull away, 'cause we both know the risk that goes, but I'd risk it all for the, the chance to hold your hand. I'm gonna let you hold my heart again, again, yeah. Leave all my pride and the rest behind and just head back, head back to where it, it all began. And forgetting what's behind me, I'm headed straight to where you are, leaving a life of fools to wonder if it's safe.
งานกลุ่มงานเขาทำงานเดียว
ไปได้แล้วคือน้องวัด คือเจ้าพนักงาน พัฒนาเออเออนักพัฒนาชุมชนคือน้องวัด
เดี๋ยวมันทั่วประเทศเนี่ยยง ที่เขาแกแกมารถก็ได้เลย
เดี๋ยวก็ไปเอา ตัวนี้ขึ้นไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปก็ที่น้องวัดได้ น้องวัดมัน
มันคนนั่งคนนั่งมาไตมากับรังนี้
นั่นเลยพวกมาได้เลย มันตัวประเทศ
อ่าทั่วประเทศใจเมื่อไหมหกสิบหนึ่งเจ็ดสิบตัวน้องรอย
เหมือนกันหมด
เจ็ดสิบหนึ่งแปดสิบ เจ็ดร้อยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่จะเหมือนกับ
ชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
เพื่อแสดงถึง สิ่งที่เราเคารพบูชาในสถานที่ ก็เลยต้องมาไหว้เท้าเจ้าท่านเจ้าคุณในฐานะที่เป็น
ไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้ไม่ได้รับการศึกษาตามที่ควรแต่ว่า เห็นว่าการศึกษานี่ การศึกษานี่เป็น แสงสว่างของ ไป
ก็ดีใจที่สุดแต่ถ้าทั้งวันนึงท่านอาจจะขึ้นบนเวทีเปิดธุรกิจที่ใหญ่โตมีธุรกิจประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแลกกับคำว่า อยากไปเที่ยวก็ไม่โดนแกแรงล็อกๆนายมามุมแต่มุมนั้นมาพาตรงนี้ขึ้นมาได้ก็ดีใจ นะครับดีใจนะครับคอยผ่อนประทานไทยปกป้องคุ้มครองคอยผ่อนประทานดูแลฐานตัวเบ้นตัวลานทั้งที่ให้ฐานประสบความสำเร็จและคงจะเป็นมหาบัณฑิตสมความปรารถนาและคงเป็นทุกคนครับก็จะฟังอาจารย์ฟังสถาบันไว้ด้วยครับ